กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวบุญตาพ่อแม่พี่น้อง สาวบุญตามาหาน้องอุทัยหรือว่าครอบครัวของเพิ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยก็ก่อนอื่นสาวบุญตาฝากให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม หรือว่าบ่ข้ามโฆษณาเนาะ กดไลค์กดแชร์สาวบุญตาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังแรงใจเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลย แต่โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวบุญตาสิย่างเข้าไปหาพ่อตู้แม่ตู้ โดย ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันสงกรานต์เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย ก็คือสิอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแหละเนาะ ครอบครัวของน้องอุทัยนี่ โดย มามื้อนี้ก็คือว่าสร้างก็เฮ็ดได้หลายเลยเนาะ ถังน้ำน้องอุทัยมาแต่ไสเด้ น้องอุทัยอยู่บ่
อยู่
อยู่เทิงเฮือน แม่ตู้ได้สะเพาะ
มันชื่อนำผู้ก่อน
โอ้ สบายดีแล้วพ่อเด้อ
สบายดี
โดย แม่ตู้บ่ทันมาเนาะ
โอ้ นั่น
โดย
อะไร
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็แม่ตู้บ่อยู่ อยู่แต่พ่อตู้ ถ้าแม่ตู้มาเนาะ ก็สิได้เอาเสื่อให้เพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิมาเบิ่งเฮือนน้องอุทัยถ่าเนาะ โดย หากันแล้วบ่อ้าย สบายดีเด้อ
โดย
หากันแล้วกินนี่บ่
หาแล้วนี่
โอ้ แต่ว่ายังแล้วเป็นห้องบ่ โอ้ เดี๋ยวเบิ่ง ขอเบิ่งหน่อยเด้อ เฮ็ดมื้อนี้บ่อ้ายนี่นะ เทมื้อนี้บ่ สบายดีเด้อทางในพุ่นเด้อ <laughs> เฮ็ด เด้อ บัดนี้เฮ็ดหยังอะนะ ก่อขึ้นนี่ได้น้องเทิงนี่ได้เนาะ ประมาณจักมื้อได้สิแล้วนี่เนาะ โดย ก็คือบ่ได้หยุดบ่อ้ายสงกรานต์กัน
หยุดแล้วมื้อนี้ก็
มื้อสุดท้ายบ่
สุดท้ายเฮ็ด
โอ้
มื้อก็หยุดแล้วนี่
เดี๋ยวว่าสร้างบ่หยุด <laughs> สร้างก็อยากดินสงกรานต์คือกันแหล้วเนาะ
ธรรมดาแหละ
โดย
ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวเด้
แม่น กะสามมื้ออีกหน่อย ก็บ่หลายมื้อเนาะ ปีนี้บ่แม่นฮอด 16 พุ่นบ่
ถึงว่า 16 พุ่นแหล้วเนาะ
เนาะ เพราะว่าในบ้านเนี่ยมื้ออื่นเอาพระลง
อยู่บ้านคือกัน
คือกันบ่ แสดงว่าฮอด 16 เนาะอ้าย ถ้าเป็นมื้อ แม่น
16 17 นี่ได้มื้อล้างบ้านนี่เด้
โอ้ ปัดปงปัดปางบ่
ปัดปงปัดปางนี่
ก็คือสิสนุกสนานเนาะปีนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเปิดเต็มที่เลยเนาะอ้าย บ่ได้ดินมาจักปีเนาะจ้ะวะ
2 ปี
สองบ่
แม่น
2 ปีเนาะ ก็ถือว่าโดนอยู่ได้2 ปีเนาะ ท่านเฮ็ดแล้วนี่ก็โบกแล้วบัดนี้บ่อ้าย
โด
โอ้ แต่ตัวนี้ยังบ่ได้ ว่าแนวใดบ่
ยัง
โอ้
ท่านว่าจังไดอยู่นี่
โดย ก็
แนวใด
กันตัวนี้ก่อนเนาะ
ตัวนี้ก่อน
โดยทีละขั้นตอน โอเคสิได้ยังเลาะเบิ่งเด้ออ้ายเด้อเลาะเบิ่งเฮือนเพิ่นกันเด้อโดย
โดย
เดี๋ยวน้องอุทัยเนาะมามื้อนั้นกะ บ่ทันเทพื้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็ไปเทพื้น เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่มามื้อหน้าคือสิได้โบกแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้เหยียบได้แล้วเนาะ เหยียบได้แล้วพ่อแม่พี่น้องทางนี้เนาะ คือสิเย็นเนาะอันนี้พ่อตู้ได้เฮือนใหม่งามได้บาดนี่ แม่ตู้มาแล้ว มาใช้แม่นะชื่อน้ำแข็ง
ซื้อน้ำแข็ง
โดย โอ้ เหยียบดินเพื่อนเจือนบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยว
เดือนโลดแล้ว
เจียนเลยเจียนมันก็อยู่นี่แหละแม่เนาะมันเต็มแล้วเนาะ โดยสบายดีน้องลั่นกินยังลูกโดยเจ้าก็มาไม่ใส่ มาแต่น้ำไปตู้นะ
สบายดีลูก
โดยสบายดีแม่
ไม่น้องลูกน้องนางไม่
สบายดีเด้อ
โดย
โอ้โต๊ะคืองามแท้นี่ใครซื้อมาให้นี่
โอ้ยปีใหม่
จะมุน
บุญ
ชาบุญมอง งามแต่เนาะ
นี่ทุ่งอันนี้คือใหญ่เนี่ยเนาะน้ำก้อนนี่เนาะ
ทงเท่าไรแม่น
ทุ่ง2,000
โดย2,000 3 ทงหาบ่ได้บ่
โอ้ยเขาบอกขายโอ้ย
<laughs> เพิ่นบ่รุดได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้กะ
ช่วงปีใหม่ซ้ำ
มันฮ้อนปีใหม่แม่น เพิ่นก็เฮ็ดถุงใหญ่อยู่เนาะ
บ่บ่บ่
โดย
บ่บ่บ่
ตาบอย
ใช้
นี่
แม่นบอก
แม่น
แล้วเขามาแล้ว
นี่
บ่สร้างเลยนะ
บ่แม่นบุญ
โอ้บ่บอย โดย แต่พี่ลูกมาก่อน มาเวียกก็เลยแวะมาหา กะสิเอาเสือมาให้แม่แล้วไปเปลี่ยนมาให้ล่ะ
เออ
โอ้โหสินุ่งได้อยู่บ่มื้อนี้เนาะหางใหญ่สุดได้แม่
มันใหญ่ขึ้นบ่ได้งาม
โดย
ตุ้ไม่โหดลูกเอ้
อันนี้ก็คือ
ยบ่ได้อยู่ได้นอน
ยังน้องลานเบิ่งดู เขาจะว่าหมูหวานๆนั่นนะ
เมื่อวาน
นี่บ่บ่
โอ้บ่บอย
ไม่นี่
โอ้พอตูตารักเด้อเห็นฮอดบ่บอย
เออเห็นเลยว่า
โดย
เห็นเลยได้แนวนี้ได้ลูกเอ้ย
แล้วกินยาเด้อ นี่
โดย
จะ
เพิ่นตาว่าและหลักกินของ
จับ สองอันนี่
กินเบิด
มา
ที่สองอัน
กินช่องอันบ่มือหนึ่งน่ะโดย
มันยังแจ้งไว้วะ
ยังแจ้งไว้เนาะโอ้ เขาให้กินมื้อละ2 เม็ดประตูใช้4 เม็ดโลด
บ่สองเม็ด
โอ้ย2 เม็ดอยู่เนาะเออเว้าหยอกเพิ่น
เอากินเม็ดหนึ่ง
เดี๋ยวน้องร้านไปดินน้ำทางไหนลูกมื้อนี้ยังบ่ได้ไปบ่
นี่เพิ่นเฮากำลัง
โอ้น้องอุทัยบ่
ไปแล้วเพิ่นไป ดิฉันไปสูบรถน้ำ
โอ้เอารถจักรกันบ่ไป
โดย
เลย
เป็นยัง
โอ้เห็นแต่น้องรันเนาะ ประตูก็มานั่งพี่ประตู มานั่งพี่เย็นๆนี่ เนาะน้องรันเนาะ มือหนึ่งบ่แม่นสองเทื่อซื้อพุ่นบ่แม่
บ่
สามเทื่อซื้อ
เห็นบ่ละแว่นตาแม่นั่นล่ะ
นี่
เห็นอยู่บ่ล่ะ
นี่นะ
แม่ขึ้นเทิงเฮือนอยู่บ่
แว่นตาเด้
มันแดดๆแล้วก็
มัวบ่
บ่ได้มัวมันเลื่อมแนวนี้หันแต่กี้แต่ยังบ่ได้กินยานั่นบ่เห็นหุ่งจังนี้
โอ้มันเหลื่อม โอ้แบบสายตาเราเห็นแล้วกะ มันเหลื่อมเนาะแม่
แม่นเลย
โอ้
เลื่อม
พอมีดาว
โดย บ่
แจ้ง
แต่ว่าเจ้าบ่ใส่ก็แจ้งอยู่เนาะ
บ่
เลย
เลื่อมตา
เอาไม้นะหมวกเอาไม้
เอาไว้หาแล้วสร้างมากิน
เดี๋ยวจะให้แต่แม่ชบให้เบิ่งคัน
เบิ่ง
นุ่งได้บ่นะได้บ่
โอ้ว่างอะไรนะ
ได้อยู่ดอกเนาะ
ไหน
ลายใหม่ไปได้เลยพอ
ไปโจมอันนั้นไว้ไว้
นี่เอา
ละ ไปโจมน้ำมาถอกใส่นี้ไว้
ลายใหม่ไปได้เลย พอ
มาทางพ่อจะอุ้มมาเด้อลูก แล้วมาโจมมาใส่นี่ นี่เพิ่นมากินในน้ำนี่
มามื้อนี้กะเฮือนซ่านกะเทพื้นแล้วเนาะแม่
โดย
กะไว้ดีสร้างกันเนาะ
เอาลูกมันสิมัน
ไว้
โดย
มือได้ลูก
ถามสร้างว่าบ่หยุดบ่เพิ่นว่าหยุดมื้อนี้มื้อสุดท้าย
จังว่าเพิ่น
แม่น
เฮ็ดมื้อนี้เลยก็
นั่นจะไปถอดปลั๊กไฟ
ไปถอดปลั๊กไฟเพิ่นลูก
ไปทอดแม่ลูกละ โอ้ย
อ้ายกได้เฉยบ่นี่โอ้น้ำบ่เต็ม
น้ำบ่เต็ม
แต่สิเทใส่นี่บ่แม่
เทใช่ไหม
โอ้
มันจังได้กินน้ำนะ
เบิ่งเอากระติกมาพี่ลูกสิเทฮะ นี่จะเอากระติกมาเลย
มันยังตกอยู่เนาะ
บ่ทึกเอาลงลุมก่อนเปื้อนบ่ มันสิเปื้อนเนาะ นี่ เนาะ
นี่แหละ
เด้อ
นอน
เอาเลิกกันดูนะ
ฟังข่อยเว้าอยู่บ่ข่อย
เอ๊ะ
อย่าไปอย่าไป
นี่
ช่วยกันช่วยกัน นอน
นอนลงน้ำนะ
โอ้เอาน้ำนอน พอว่าไหมเนาะ เพื่อละลายเนาะ
อืมแหละ
ย่างไปซื้อห้านย่างไปซื้อห้านค้าแต่ว่ามาครบประตูบ่
บ่น่านี่
โอ้เพิ่นเปิดใหม่แล้ว
บ่มันเปิดแต่หึงแหละ
โอ้ ว้าวโอ้เคยเห็นใช่ดอก
มานั่นเพิ่นขายแต่หึงแล้ว
โดย
เพิ่นไปขุดเล็กเพิ่นก็ย่าขาย
โอ้แล้วเพิ่นก็เปิดใหม่
มาได้ก็เปิดไหม
ได้บ่
ขายก็บ่ได้หลายดอกลูกเอ้ย
โดย บ้านหมู่บ้านน้อยเนาะแม่
แม่นแล้ว
หมู่บ้านน้อยก็ขาย หนุ่มมึงดูมานี่
มื้อนั้นว่าเปิดอันนั้นเพิ่นขายอันนั้นเขา
เอาหาไว้อันนี้เรามากินซะแม่
มันยังเห็ดอันนี้
เอาขึ้นไปไว้น้องรัน
คือบาทเลย
หมาน้อยสองตัวเป็นตาแพงแท้นี่ น้องอุทัยไปใช้ได้สิลักหมาเพิ่นเมื่อเลี้ยง
นอนกอดกัน
มาก่อน มาไม่
<laughs> โอ้ยบ่เอาดอกอยู่เพื่อนก็หาตัวผู้บ่มีฮอดข้าวสิเกลือ
อืม อืม
ยามมื้อเช้ามากะแลนเซลเซล
อืม
พอจะได้มาเลี้ยงยากยากเลยตา
เนี่ย
มันเป็นแม่หัวสาวแม่เขาก็เลยบ่ได้ให้ไผ
โอ้
เลี้ยงยากยากได้มานะ
โอ้เลย
มัน
ของลูกอะเกิดมาสี่ตัวเนาะลูกมันน่ะแบบเป็นหาทางแม่ย่างเบิดได้
เนี่ย
เป็นได้ได้สินุ่งได้อยู่บ่ล่ะ
อืม
โอเคโดดมึง
แก้วยังว่าจัง
บ่กลัวแก้ดอกค่อยสิแก้
บ่แล้วบ่แก้ก็ฮู้จักอยู่เนาะเออ
บ่แก้ก็ฮู้ ได้บ่แม่
ได้ได้
บ่ใหญ่สุดเด้
ใหญ่ได้ตัวนี้
อ่า
โดย
เนี่ย
ได้
ได้เนาะงามเลยเด้ <laughs> เพื่อนๆยางมาดินเนาะ สบายดีเด้อ เด้อมาดินเนาะ
นู่น
เอาน้ำเลย
แม่น้องมู
กิน
โดย
อยากกินน้ำบ่
มานั่งพี่แม่มันฮ้อนเนาะ กินน้ำเย็นๆ
บ่ เงินไผเสียมหลอดกิน
เงินข่อยนี่
จีบร้อยสร้างบ่
นี่นี่สร้างผู้นี้ก็ได้
โอ้สร้างประตูนี่
สร้างผู้นี้ก็ขวด
มื้อนี้แล้วแล้วบ่เวียกงานเจ้า
เนี่ย
สร้างผู้นี้ก็ขวดนึงส้ร้างผู้นี้ก็ได้
โอ แต่ละมือเห็นแต่เก็บแต่กวาดเนาะ
อืม อืมเมื่อย
อ่ะ
แบนมัน
กูจะเป็น 56,000ไปเท่า
โดย
ข่อยก็เอามาเช้านี้
น้องอุทัยบ่แม่นเพิ่นเมื่อยบ่เนาะพักผ่อนอยู่เทิงก่อนเนาะ
เออเอามาเท่าบ่มาเท่าทง
สามไม่ได้ ไม่สามไม่ใช่
ก็บอก
สามกะ
หืม
สามกะไรเบิ่งดู
ติดแม่นนะ
บ่คนจะไล่
ติดแม่นบ่
3 เดือนนู่นนะ
บ่ ไล่เบิ่งเงิน
สร้าง
แล
ปีนึง้
ก่อน
ว
บ่แล้วเอามากินในสาม
เอ็มร้อยก็
เอ็มร้อย30 ห้าขวด
5 6ก็ 30
โคหาแม่น30
แล้วก็มาใส่อัน
ใส่น้ำแข็งก็
มาใส่น้ำเดินน้ำแข็ง
6 ถุงก็
หกทง 12 12แล้วมาใส่อัน
36
12
อีสังเฮ้ยมาใส่น้ำมะพร้าวแปด แล้วเป็นเท่าไรลูก
อันว่าเอ็ม130อันน้ำแข็ง6,000
แม่น
กับ 36โอ้ 12กับเป็น42
12บ่12,000 น้ำแข็ง 42มาใส่อันน้ำมะพร้าวแปด
กับ50
เป็น50
แม่น
นี่บอก
ไม่ค่อยไม่ค่อย
เงิน
แม่นยังจะสิกินหยังอันนั้น
เอาคืนไปให้เพิ่นแม่
เอาไม่ค่อย
บอก
บ่
ขึ้นมาให้
จะสิกินหยังนะ
ไป
ล่ะมันยังบ่ได้สุกแล้วว่าลูก
ขึ้นมาให้เต้งอัน
สุกบ่
4,000
โอ้มันสุกแล้วบ่แม่
เออ50
แม่เป็นคนซื้อแม่บ่ได้เบิ่งว่ามันสุกบ่เอามาเบิ่งลูก
เดี๋ยวไปเล่มกระลำ
บ่ โอ้เราทอดแล้วเนาะแม่นบ่รัน
ไม่ยัง
มันสุกแล้วบ่เนี่ย
เบิ่งฮะลูก
จักแหละ
ของไม้น่ะ
ของเพื่อ
แต่เฮาซื้อมานี่แหละแต่ว่าบ่ฮู้
ของเธอดาว
เขาถอดแล้ว
สุกเลยแหละนะ
ทอดแล้วบ่
ถอดแล้วเขาถอด
ลูกเอ้
โอ้
น้ำมันแล้ว
ย
เอากินจ้ะลูก
เห็นหรือเห็นหรือ
โอ้ยยันมาดิบนะเนาะ
อ๋อ
เอ้า เฮาบ่ได้ฮู้ได้ว่าสุกอะนะ
แม่นถอดแล้วแบบ
สุกแล้วก็เพิ่
นี่
โอ
เขาถอด
นทอดแล
เอาไปลง้
ว
้โดย
เบิ่งเบิ่งลูกละ
ไป
แม่เพิ่นยังว่าบ่สุกอยู่
เนาะ เยอะ
เขาทอดแล้ว
เนาะ
ทอดแล้วฮะ
น้ำมันมันเป็นน้ำมันเลย
แม่นเฉพาะจังเพิ่นจังขายสิ้นละนะ
อันนี้
อืม
ทำว่าอีหยังอันนี้บัง
แม่นเลย เออแม่นแล้วเพิ่นทอดแล้วฮะ
ทอดแล้ว
มันก็บ่ใหม่ได้เนาะ เพิ่นทอดเอา
เพิ่นทอดพอดีแหกพนาลูก
น้ำมันมันแห้งเดี๋ยวเข้าตากแห้งเข้ามาทอด
โดย
ได้อะไรล่ะอ้าวนั่น
แวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อทั้งพ่อทั้งแม่ก็ได้มื้อนี้ปีใหม่เนาะแม่เนาะ
มันดินนู่นเนาะ
โดย <laughs> มาดู
ปี
โดย
เมือนนอก
แน่น ปีใหม่มาฮอดก็ให้อยู่ดีมีแฮง
อืม
เพื่อนซานแล้วแล้วนี่ปีหลังปีใหม่ก็แล้วแล้วนี่เนาะ
อ๋อ
โดย
พามามื้อนั้นก็ ตักดินอยู่
อ๋อนะ
มามื้อนี้มาเทพื้นแหละ แล้วก็ก่อขึ้นเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะโอ้ดีใจนำเด้อพ่อเด้อ
พันหองอยู่นั่น
โดย
อืม
มื้ออื่นบ่ไปเด่นน้ำใช่บ่ บ่ไป โอ้โดยโดย
กันอยู่บ้านนอกบ้านเลย บ้านเรา
โอ้
บ้านนี้ก็บ้านนี้
บ้านนี้บ่ไปเนาะ
อืม
โดยโดย
อยู่ในเมืองบ่ได้
โดยโดยอากาสั้นกะ ลูกก็มาโดนได้นี่มาถามแม่เฒ่าแม่ตั้งแต่อัน
อืม
แม่ไปซื้อน้ำแข็งเนาะ
อ๋อโอ้ยเขานี่
โดย
นาทีบ่ถาได้เนาะลูก
แมน เวลาบ่ถาได้พอเว้ย
อืม
โดย นุ่งรถแม่มันคือบ่ได้ฮ้อนโดยโดยเอา
เอาเงินใส่
ข้าสั่นขอตัวลาก่อนเด้อจ้ะเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ
อืม
โดยผมขอบใจลูกเอ้ย
โดยสบายดีเด้อ โ
บ่
เด้ออยู่ดี
ดย
ฉันนวลนะมาว่ามันเนาะ
มีแฮงปีใหม่เด้ อจะหมันจะเงิน
โดยสาวนวล
บ่
ลูกเอ้ย
บ่ได้มาพ่อ
มา
โดย
วันนี้มาแล้ววัน
มานี่มาบ่
อืม
โอ้
มาแล้ววานนี้
หลายคนเด้อ
มื้อ นี้ลูกมาเวียกก็เห็นเสือในตู้บ่อันนุ่งบ่ได้ก็เลยเปลี่ยนมาให้เพิ่นบ่
อืม อืม อืม
โดยโดย
อืม
จะมากับไผเนี่ย
ลูกมาผู้เดียวอันนี้เขาว่าบอยมาน้ำหลัง
อืม
โดยสบายดีพอเด้อ
อืม
สบายด
โดยีโดย โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สาบุตา ก็ได้เอาเสือมาให้ในตู้เนาะเพิ่นก็นุ่งได้แล้วมื้อนี้มื้อก่อนก็ นุ่งบ่ได้เพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นตัวใหญ่เนาะ โดยก็สิได้รีวิวกัน น้องอุทัยอ้าบิดควบคุม พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าโดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องประมาณนี้แหละสาวบุญตาจะได้จบคลิปเพียงสามีคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยสาวบุญตาขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปสาวบุญตาแต่ต้นจนจบเนาะบ่ข้ามโฆษณาโดย กาสาวบุญตาขอพรให้ใส่พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีสาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดี